คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยเนาะในแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวม 3 นอย สูตรเม็ดเดียวนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ 5 เดือนพฤษภานะคะ เพื่อนๆคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ต้อมลงคลิปหวยฮานอย หวยลาวสตาร์ทุกวันนะคะ มีหวยหุ้น หวยมาเล หวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆมีหวยลาวพัฒนาเนาะ เพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะ พิเศษนะคะออก 065 นะคะแล้วก็ 85 เนาะรอบแรกเราก็เข้าเลยนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดนะคะเลข 6 เนาะตัวที่เจาะไม่เข้านะคะ เข้าแต่สายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆเลข 6 เนาะออก 65 รอบปกตินะคะ 580 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ 02 อันนี้ไม่เข้านะคะ รอบ VIP นะคะเพื่อนๆ630 เนาะแล้วก็ 26 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่างก็เข้านะคะ 26 เนาะตัวที่เจาะนะคะไม่มีนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะเพื่อนเข้าแต่เลขวิ่งกับรูดนะคะ ตัวที่เจาะให้ไม่เข้านะคะเพื่อนๆมาตามกันต่อของวันที่ 5 นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเดียวเนาะเลข 5 นะคะ มี 50 นะคะเพื่อนๆ 51 53 นะคะ 54 55 นะคะ 56 57 นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 58 ค่ะเพื่อนๆ ท่านไหนชอบนะคะก็ตามได้เลยเนาะ เพื่อนๆคะแล้วที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมกลับเนาะ ท่านไหนชอบก็ตามเลข 5 ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้เนาะต้อมขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะต้อมพารวยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย